อ่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่เรื่องราวของคู่จิ้นนะคะที่กระแสตอนนี้เนี่ยคือทำเอาแฟนคลับนะคะฟินกันหนักมากจริงๆสำหรับนะคะคู่ของสาวก้อยอรัชพรแล้วก็หนุ่มท็อปทศพลคุณผู้ชมแหมบอกเลยนะคะว่าเมื่อเราเนี่ยกดเข้ามาในโซเชียลแต่ละแพลตฟอร์มนะคะมีแต่เรื่องราวนะคะกระแสความจิ้นของสาวก้อยกับหนุ่มท็อปเนี่ยอย่างมากมายเลยแหละในตอนนี้นะคะอย่างล่าสุดนี้สำหรับใครนะคะที่ได้ดูรายการเอมิกาพาดื่มต้องบอกเลยว่าน่าจะฟินกันทั่วหน้าแล้วนะคะเมื่อบางช่วงบางตอนในรายการเนี่ยทางด้านของพี่ซีก็ได้มีการยิงคำถามแบบตรงๆนะคะว่ามึงเนี่ยชอบก้อยหรอซึ่งนะคะทางด้านของท็อปเองเนี่ยก็บอกแล้วว่าคำถามก็ตรงประเด็นดีผมอยากรู้จักก้อยเพราะว่าก้อยนะคะเป็นผู้หญิงที่ดูแล้วเส้นทางการเดินชีวิตนะคะมาถึงทุกวันนี้มันคล้ายกับผมผมชอบผู้หญิงเก่งนะคะชอบผู้หญิงทำงานชอบผู้หญิงรักครอบครัวชอบผู้หญิงทัศนคติที่ดีแล้วก็ทำงานเก่งคุณผู้ชมซึ่งนะคะพี่ซีก็บอกต่อนะคะว่าก็เลยรู้สึกว่าชอบหนุ่มท็อปนะคะก็บอกว่าครับพี่พี่ซีก็ถามต่อนะคะว่าเดินเกมไหมหนุ่มท็อปก็บอกนะคะว่าเขาเนี่ยรู้ว่าพูดถึงเขาได้เป็นเพื่อนใน ไอ จี แล้วก็มี ดี เอ็ม คุยกันด้วยกดอีโมจิแล้วก็มีคุยวันนี้นะคะสัมภาษณ์เรื่องก้อยก้อยสัมภาษณ์เรื่องพี่แล้วก็มีถามเรื่องเดินป่านะคะเรื่องออกกำลังกายสลับสลับกันถามแต่ส่วนใหญ่เป็นผมคุณผู้ชมซึ่งนี่ก็คือบางช่วงบางตอนนะคะในรายการเอมิกาพาดื่มที่หนุ่มท็อปทศพลนะคะได้เผยถึงกระแสคู่จิ้นนะคะอย่างสาวก้อยอรัชพรนั่นเองค่ะซึ่งชาวเน็ตนะคะเมื่อได้ยินคำตอบแบบนี้จากหนุ่มท็อปก็มีการแหละเข้ามาคอมเมนต์นะคะแสดงความคิดเห็นที่แตกต่างกันออกไปอย่างมากมายเลยคุณผู้ชมโดยบางคนเนี่ยก็มีการเข้ามาถกกันนะคะว่ากลัวก้อยเนี่ยไม่เปิดใจอ่ะบางก็มีการเข้ามาตอบกลับนะคะว่าจริงกลัวไม่เปิดแล้วเรือล่มนะคะบางคนก็บอกนะคะว่าเปิดค่ะถ้าไม่เปิดนะคะเขาไม่ปล่อยให้มีโมเมนต์ใดๆมาใกล้ตัวนะคะให้ตัวเองเนี่ยอึดอัดแน่นอนแค่รอลุ้นนะคะว่าเขาไปได้ไกลแค่ไหนคิดเหมือนกันค่ะจริงนะคะก้อยดูเฉยๆอ่ะทริปเดินป่าดูเหมือนไม่ค่อยจอยในอจยังไม่ลงรูปทริปเดินป่าเลยนะคะแต่บางส่วนเนี่ยก็มีการออกมาบอกนะคะว่าบอกกลัวก้อยเปิดใจยากแกถามพ่อท็อปก่อนไหมนะคะว่าอยากมีแฟนหรือยังเถอะตอนนี้ซึ่งชาวเน็ตนะคะแฟนๆคนอื่นๆก็เข้ามาตอบกลับอีกเหมือนกันนะคะว่าฉันว่าเขาเนี่ยแฮปปี้กับความโสดทั้งคู่นะถ้าสุดท้ายแล้วทั้งคู่นะคะได้เป็นเพื่อนที่ดีต่อกันมันก็ไม่แย่นะเพื่อนเป็นแน่ๆเพราะสังคมที่ใกล้กันนะคะก็ท้ายที่สุดความสัมพันธ์มันได้แค่เพื่อนมันก็ไม่ได้แย่นะไม่เห็นมีอะไรต้องเสียดายนะคะบางคนเนี่ยชิปจนไม่ให้เกียรติทั้งคู่ซึ่งยังไม่หมดนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีแฟนๆอีกส่วนนะคะที่ได้ยินคำตอบแบบนี้จากหนุ่มท็อปก็เข้ามาคอมเมนต์นะคะลงเรือกันฉ่ำอีกเหมือนกันนะคะทั้งบอกว่าถ้ามันไม่มีอะไรให้ลุ้นเพื่อนเขาจะไม่แซวเชื่อสิว่ามันต้องมีอะไร แล้วคือเชียร์กันทั้งวงการแล้วตอนนี้อย่าไปกดดันเขาทั้งคู่นะคะต้องให้เวลาเขาได้เรียนรู้กันก่อนแต่เอาใจช่วยครับลุยลุยลุยนะคะตอนนี้เรือแล่นไปไกลมากแล้วแล้วก็มีอีกหลายต่อหลายคอมเมนต์นะคะจากแฟนๆคุณผู้ชมคะที่ตอนนี้เชียร์คู่ของสาวก้อยกับหนุ่มท็อปกันอยู่คุณผู้ชมก็เอาเป็นว่าแหละเรื่องของอนาคตนะคะทั้งสองคนจะข้าม friend zone กันไปได้ไหมนะคะจะพัฒนาความสัมพันธ์จากคู่จิ้นเนี่ยสู่คู่จริงหรือเปล่าคุณผู้ชมอันนี้พวกเราเนี่ยก็ต้องมารอลุ้นรอติดตามกันต่อไปอีกทีนึงค่ะ